สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel นะครับ ตั้งใจว่าจะมาพูดคุยกรณีเรื่องปลายเดือนสิงหาคมนี่แหละสถานการณ์การบ้านการเมืองต่างๆ ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาอัพคลิปให้ดู เนื่องจากว่าก็ติด หน้าที่การงานต่างๆด้วยความเหมาะสมต่างๆด้วยในฐานะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ สื่อโซเชียลกระแสรองกับการทำหน้าที่ในสื่อที่เขาเป็นกระแสหลักว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ การเมืองเดือนสิงหาคมอย่างที่ว่าก็ขออนุญาตไล่เรียงนั้นก็คือว่าตั้งแต่ต้นเดือนเลยล่ะก็ซัดกันหมุดหมายก็คือขบวนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของกลุ่ม Free Youth ใช่ไหมเยาวชนปลดแอก หรือว่าในนามรีเดมร่วมกันกับหลายองค์กร เคลื่อนแถวแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็จะปักหมุดประมาณนี้ เป้าหมายก็จะมาอยู่ที่วิภาวดีรังสิตร.1 รอนะครับค่ายทหารที่มีบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในนั้น ก็เป็นร.1 รอ เข้าใจว่าเป็นค่าย1,001นะก็จะอยู่ใน ราบหนึ่งนะครับที่เขาเรียกกันว่าราบหนึ่งราบหนึ่งดังนั้นจุด มาได้ไกลสุดก็คงบริเวณแยกดินแดง พอแยกดินแดงก็มีการปะทะกัน มีอะไรโดดเด่นขึ้นมาเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสลิ่มกลับใจของไฮโซลูกนัด แล้วก็มาโดน เศษของอุปกรณ์ ยิงแก๊สน้ำตา โดนลูกตานะครับ มองไม่เห็นจะใช้คำว่าตาบอดหรือว่าอะไรก็ว่ากันไป นั่นแหละก็มี สลิ่มกลับใจปรากฏตัวขึ้น หลักๆในสถานการณ์การเมืองมีการปะทะกันเรียกกันว่ากลุ่มทะลุแก๊สนะเยาวรุ่นทะลุแก๊สหรือว่าแต่ก่อนเรียกว่าตาลีบัน มันก็ไม่เหมาะสมเขาก็ไม่ชอบใจ แล้วก็เป็นการเหยียดเป็นการด้อยค่า มันไม่เกี่ยวอะไรกับตาลีบันอัฟกานิสถาน นะครับ ทีนี้ มีนี่แหละไฮโซลูกนัดมา action หมุดหมายก็คือมาที่บ้านพลเอกประยุทธ์มาไกลสุดได้แค่ดินแดง จนมาถึงปลายเดือน นั่นแหละครับ ก็ยังอยู่กลุ่มเยาวรุ่นต่างๆ หรือว่ากลุ่มอิสระก็ถือว่า 2-3 วันมานี้ปลายเดือนก็หายไปรอม็อบใหญ่นะครับม็อบใหญ่ที่ไหน เยาวรุ่นก็จะมารวมตัวกันที่ดินแดงเป็นจุดปะทะนะครับ จุดที่มาได้ไกลสุดไม่ถึงบ้านพลเอกประยุทธ์แล้วก็โดนคอฝอ สลายการชุมนุมที่นี่หลายครั้งก็คือแยกดินแดงนะครับ ดังนั้นวันนี้ ก็คือปลายเดือน 29-30 มีคาร์ม็อบวันอาทิตย์ของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อคุณบก.ลายจุดสมบัติบุญงามอนงหลากหลายส่วนก็เข้าร่วม ก็คาดกันว่าก็จะมีดินแดงมาสังเกตการอีกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นสถานการณ์ถ้ารวมความนั้นก็คือว่าเดือนนี้หมุดหมายมาไกลได้เป้าหมายก็คือไล่พลเอกประยุทธ์ให้ลาออกโดยไม่มีเงื่อนไขเป็นจุดร่วมเป็นเอกภาพของขบวนการเยาวชน หรือว่าฝั่งฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับมาไกล รูปแบบก็แค่มาไกลได้ถึงแค่แยกดินแดงมีการกระจายตัวของมวลชนอิสระมารวมกลุ่มกันแล้วก็มารอปะทะกับคฟ.เปลี่ยนยุทธการต่างๆไม่เอา barrier ไม่เอาคฟ.ตั้งแนวไล่จับทำให้เหตุการณ์ก็ไม่ได้รุนแรงนะครับอย่างน้อยๆก็อาทิตย์สุดท้ายก็ไม่ค่อยมีเหตุการณ์รุนแรงที่ดินแดงมีการยิงพลุตอบโต้โดยพยายามอธิบายว่ายังอยู่ในกรอบสันติวิธีสันติวิธีในแง่นี้ก็คือเชิงรุกนะครับก็คือเชิงตอบโต้หมายความว่าได้รับการอธิบาย นะครับเป็นเชิงปัจเจกของหลายๆกลุ่มตามที่ขุนแก้วรอรินสอบถามหรือว่าเช็คจากเพจต่างๆจากกลุ่มต่างๆที่จะไปพยายามบอกว่าไปเคลมไปอะไรก็แล้วแต่ไปอธิบายแทนกลุ่มเยาวชนอิสระต่างๆนะครับนั่นก็คือว่าการตอบโต้สันติวิธีอะไรก็ช่วงชิงกันไป
ไม่พี่ขอ
โดยหลักๆนั้นก็คือว่าเมื่อให้ดูสัดส่วนการตอบโต้ นะครับหมายความว่าเขาอธิบายกันว่าถ้ายิงแก๊สน้ำตามายิงกระสุนยางมาเป็นเหตุให้บาดเจ็บอันตรายได้ตาบอดนู่นแหละ ฝ่ายตอบโต้ที่ยึดสันติวิธีก็ตอบโต้ให้เบากว่านั่นก็คือว่าไม่ถึงแก่ชีวิตยิงพลุยิงอะไรก็ว่ากันไปลูกแก้วไปสู้กันกับหนังสติ๊กนะครับไปสู้กันกับปืนเขาถือว่าได้สัดส่วนเป็นการสันติวิธีเชิงรุกการไต่เส้นสันติวิธีหรือว่าเชิงตอบโต้ก็ว่ากันไปนะครับ แน่นอนล่ะถูกจับกุม ประมาณ30คนในแต่ละวันรอบใหญ่ๆก็ประมาณ 3-4 รอบ แต่ละครั้งก็จะมีเยาวชนครึ่งๆนะครับล่าสุดก็32คนถูกจับกุมไป16คนเป็นเยาวชนอายุไม่ถึง16ไม่ถึง18ปีอายุ14ปีหลายคนนะครับบางทีตำรวจก็สับสนเหมือนกัน ก็เร่งดำเนินคดีไปก่อน ดังนั้นวันนี้ก็เป็นคาร์ม็อบก็คือวันนี้แปลว่าช่วงท้ายแหละ 2-3 วันก่อนที่จะสิ้นเดือนมิถุนายนสิงหาคมนะครับเดือนมิถุนายนเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ต่อยอดกันมาเดือนนี้เดือนสิงหาคมก็คงจะสิ้นสุดกันอยู่ที่กิจกรรมคาร์ม็อบ จับตา กลุ่มอิสระดินแดงแล้วก็การเคลื่อนไหวในห้วงหลังในด้านรัฐสภาการเมืองคู่ขนานกันไปนั้นก็คือว่า มีการอภิปรายในสภาไม่ว่าจะเป็นงบ ปี 65 เรื่องสถาบันงบสถาบันหลายหมื่นไม่ตัดอะไรก็ว่ากันไปก็ไม่ทันแล้วแล้วก็มาอยู่ในโหมดปลายเดือนสิงหาคมนี้ก็อยู่ในโหมดของการแก้รัฐธรรมนูญก็ผ่านวาระ2แก้ไขไม่ได้แล้วก็คือระบบเขตเลือกตั้งเป็นบัตร2ใบระบบเลือกตั้งต่างๆนะครับก็เหมือนคล้ายๆปี 40 ก็ว่ากันไปนั่นแหละก็คู่ขนานกันไปดีเจลูกนัดก่อนที่จะปิดกันไปมีการพูดด้วยว่าจะเสนอให้นิรโทษกรรมนักโทษการเมืองที่เป็นเหยื่อของคดีอาญามาตรา 112 หรือว่าหมิ่นเบื้องสูงนั่นแหละครับก็รอติดตาม ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้ามีกระแสออกมาด้วยก็คือรวมความตั้งแต่สิงหาคมนั่นแหละคุณอานนท์แกนนำราษฎรต่างๆก็ถูกถอนประกันก็ไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวด้วย อาจจะมีการเสนอกฎหมาย ผลักดันเข้าสู่ ระบบรัฐสภาก็ไปดูเขาใช้คำว่าไปดูน้ำหน้าไปดูสันหลังของสส ในสภาทุกฝ่ายนั่นแหละว่าจะกล้าแก้กฎหมาย112ไหมว่าจะกล้าพูดเรื่อง แก้ไขตามระบอบรัฐสภานั่นแหละแก้ไขเรื่องทรัพย์สินหน่วยงานสังกัดในพระองค์ต่างๆก็แก้ไขผ่านกลไกรัฐสภาก็มาดูกันว่าจะยื่นไปอย่างไรนะครับยื่นไปหน่อยยื่นได้อยู่แล้วล่ารายชื่อนะครับเหมือนกับรัฐธรรมนูญนั่นแหละแต่ก็จะมักตกอยู่ที่สภาเข้าใจกันว่าการเมืองหลังจากนี้กรณีอิสระอย่างดินแดงก็คงจะคลี่คลายไปบ้างการตั้งรับของฝ่ายผู้มีอำนาจการโยกย้ายตำรวจนายพันต่างๆก็ขึ้นเป็นนายพลคุณปิยะตวิชัยก็ได้เป็นนายพลเป็นผู้การไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คล้ายๆคุณอรรถวิทย์สายสืบนะครับปีก่อนก็เขาเรียกว่าโควต้าสายปราบม็อบมันมีตั๋วช้างตั๋วม้าแล้วก็มีตั๋วปราบม็อบด้วยตั๋วป่ารอยต่ออะไรก็ว่ากันไปมีข่าวใหญ่เรื่องผู้กำกับโจ้ ก็เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจก็แล้วกันท่านก็เป็นเขาเรียกว่าจิตอาสารุ่นที่หนึ่งด้วย แล้วก็เป็นผู้กำกับเป็นคนรวยรวยจากการยึดรถเถื่อนแล้วก็ประมูลกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ยังอยู่ในโหมดของการเมืองเขาจะช่วยจะอุ้มกันหรือไม่อย่างไรก็ค่อยรอติดตามนะครับก็ตั้งข้อสังเกตกันไปได้ก็ไปว่ากันอะไรมากมายก็อาจจะ ไปเบี่ยงประเด็นหรือไม่ก็อาจจะถูกจับด้วย ก็เลยรวมความไปอย่างนี้ต่อไปก็คงจะพยายามหาให้เป็นลักษณะรายงานพิเศษหรือสกู๊ปมาสรุปสลับกับไอ้พวกคลิปต่างๆนะครับไม่ค่อยมีเวลาในช่วงนี้ก็ขออนุญาตเท่านี้แหละมาคุยให้ฟังเฉยๆเผื่อผู้ใดจะฟังต่อไปจะแอบเอาของมาขายด้วยนะก็ฝากติดตามด้วยโฆษณามันไม่เข้าเพราะว่าจะเอาแต่ยอดไลค์ยอดโฆษณามันก็ขัดฝืนกับ แนวคิดความคิดในการนำเสนอของตัวเองอยากนำเสนอในมุมมองที่ชวนกันขบคิดหรือว่าอย่างน้อยๆก็คือชวนกันตั้งคำถามให้มีการตั้งคำถามบ้างประกอบกับรายงานข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับก็ว่ากันไปส่วนสงครามติ่งเพื่อไทยติ่งพรรคส้มติ่งอะไรก็ว่ากันไปเถอะนะครับ ก็ยังอยู่ในโหมดของ การถกเถียง เอาอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเดือนสิงหา กรกฎาก็น่าจะมีอะไรมันๆติดตามการขยับเขยื้อนการเคลื่อนไหวนอกสภาประสานกับในสภานะครับเขาใช้คำว่าดูน้ำหน้าและสันหลังสสเมื่อประชาชนเสนอกฎหมายเข้าไปจะกล้าพูดไหมเนี่ยเวลาพูดถึงสถาบันก็ถูกแจ้งความจับแล้วเหมือนกันแหละคุณเบญจาพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีคนไปยื่นฟ้องคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะหลังจากเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนค่ายได้รถเบนซ์รถเก๋งอะไรที่แกรถเบนซ์นั่นแหละที่แกโชว์นั่นแหละเนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างนี้ถ้าสสคุยเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์คุยเรื่องเจ้าไม่ได้มันก็จบแล้วล่ะครับให้เด็กๆคุยข้างนอกก็ถูกแต่จับไอ้พวกสสเนี่ยก็ไม่คุยมันมีเอกสิทธิ์มีอะไรคุ้มครองสสเนี่ยมันก็คือฝ่ายนิติบัญญัติก็ว่ากันไปแหละประเทศไทยก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวของขึ้น